สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ช่อง Victory New และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มาดูทัวร์นาเมนต์ของ BEC สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ Back to School BASH ครับทุกคน ในทัวร์นาเมนต์นี้มีผู้แข่งขันทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ ถ้าเงินรางวัลเยอะถึง สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ผู้แข่งขันเยอะอยู่แล้วครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันก่อนว่าทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับเอา deck อะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งครับซุยคูนเก็กโฮกะครับ สี่สิบหก คน win rate ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม อันดับที่สองครับกิเรน่ากับดาร์กไลท์สี่สิบสี่ คน win rate สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแชมป์ก็เล่น deck นี้ครับทุกคนคือปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ากิเรน่ากับดาร์กไลท์ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ อันดับที่สามนะครับเอฟี่นิมเฟีย ยี่สิบสาม คน win rate ห้าสิบสองครับ อันดับที่สี่ครับซุยคุนกับกิราน่า ยี่สิบสอง คน win rate สี่สิบแปด ครับ อันดับที่ห้าบูเตอร์อีวุย สิบสาม คน win rate ห้าสิบสี่จุดเจ็ด นะครับผมค่อนข้างชอบ deck นี้มากๆเลยครับทุกคน อันดับที่หกนะครับเก็กโฮกะออริคอริโอ สิบเอ็ด คน win rate สามสิบเก้า นะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับซีวรีพีจูครับ แปด คน win rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และอันดับที่แปดอาซูพีจู ห้า คน win rate ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน อันนี้เป็นเส้นทางของแชมป์นะครับผม แชมป์นะครับชื่อคุณโยจิ สิบสี่ นะครับทุกคน ในรอบ หกสิบสี่ และรอบ สามสิบสอง นะครับเขาชนะ deck กิราน่ากับดาร์กไลท์มาได้ สองหนึ่ง ครับ ในรอบ สิบหก นะครับเขาชนะ deck เอฟี่นิมเฟียมาได้ สองหนึ่ง ครับ ในรอบ แปด นะครับเขาชนะ deck ซุยคูนกับเกโคกะมาได้ สองศูนย์ ครับ ในรอบ สี่ คนนะครับผมเขาชนะ deck เอฟี่นิมเฟียมาได้ สองหนึ่ง ครับ และในรอบชิงนะครับเขาชนะ deck เอฟี่นิมเฟียมาได้ สองศูนย์ ครับทุกคน อันนี้เป็นหน้าตาอันดับที่ หนึ่งถึงแปด เลยนะครับ อันดับที่ หนึ่ง กับ สาม นะครับเล่น deck กิเรน่ากับดาร์กไลท์อันดับที่ สอง กับ สี่ นะครับเล่นเอฟี่นิมเฟีย อันดับที่ ห้า กับ เจ็ด นะครับเล่นซุยคุนเกโคกะครับ อันดับที่ หก นะครับบูเตอร์กับอีวุย อันดับที่ แปดซิวรี rampardos ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเราไปดู deck อันดับที่ หนึ่ง แปด กันเลยนะครับผมไปครับ อันดับที่ แปด นะครับผม deck silvally rampardos ครับทุกคน หลักๆนะ deck เนี้ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับผมซิวรีสองนะครับไทนันสองนะครับสกาฟอร์ตี้สองไคโดสหนึ่ง rampardos สองครับทุกคน แล้วก็ใส่โปรบอล search basic หนึ่งใบนะครับโปรเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับผม Rare Candy สองนะครับการิออนสองนะครับทุกคน สิบหก ใบนี้ก็เป็นสามัญของ deck นี้นะครับแต่หลัก สี่ ใบที่เหลือนะครับผมเขาก็ใส่เหมือนเดิมเลยว่าก็คือจะมี หนึ่งไอโอโนนะครับทุกคนไอโอโนไว้หา Rare Candy กับ rampardos เผื่อมาปิดงานนะครับมีมา หนึ่ง ใบนะครับทุกคน แล้วก็มี จี โอ นี่เติม damage ครับถ้าไทนันติด จี โอ นี่ค่าตัวโปเกมอนเบบี้ได้อยู่แล้วครับทุกคน แล้วก็มีไซรัสมา หนึ่ง ใบนะครับมาดึงตัวบาดเจ็บขึ้นมา ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบไซรัสเปลี่ยนเป็นซาบิน่าก็ได้นะครับผม อันดับที่ เจ็ด นะครับ deck ซุยคูนกับเก็กโคกะครับทุกคน อันดับที่ เจ็ด กับที่ ห้า นะครับ list deck คล้ายๆกันอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับผมเขาได้ใส่กบล่าง หนึ่ง มา สอง กบล่าง สาม มา สอง นะครับซุยคูนสอง giratina หนึ่งใบนะครับผมการใส่โปเกมอนแบบนี้ผมจะค่อนข้างชอบเลยนะครับทุกคนเขาเรียกใส่โปเกมอนเซอร์บีสองนะครับ Rare Candy นะครับอีโวจากร่างหนึ่งไปร่างสาม สองใบนะครับแล้วก็ Professor Research จั่วสองมา สอง ใบครับทุกคน หก ใบนี้เป็นสามัญของ deck นี้นะครับเขาเลือกใส่นะครับอีริดานะครับมาช่วย heal ถึง สอง ใบครับทุกคน deck นี้นะจะเล่นเป็นเอจี้น้ำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็มีการใส่ลิฟต์มา หนึ่ง ใบด้วยนะเผื่อมาถอยในส่วนของตัวซุยคูนนะครับลงมาครับทุกคน หรือว่าถอยในส่วนของตัวกิน่าลงมานะครับแล้วเอาซุยคูนขึ้นไปแทนอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะถอยส่วนของตัวกบล่างหนึ่งลงมานะเอาซุยคูนขึ้นไปเพื่อเร่งจั่วพัฒนาเป็นเก็กโคกะก็ได้ครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับมามาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือผมถือว่าดีนะครับมีแจ้งเคปอีกหนึ่งใบนะครับหลักๆก็จะแปะให้กับตัว giratina ก่อนนะครับแต่จะแปะให้ตัวซุยคูนหรือว่าเก็กโคกะก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับกุดมามาหนึ่งใบทำลายวันทูของฝ่ายตรงข้ามผมก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็มีไซรัสมาหนึ่งใบครับเราเล่นกับเก็กโคกะยังไงก็ควรมีไซรัสนะครับก็ยิงแปะตัวหลังนะครับแล้วก็ดึงไซรัสขึ้นมาให้ตัว giratina เราซัดง่ายๆก็ได้ครับทุกคน อันดับที่ห้านะครับผมสิ่งที่เขาแตกต่างกันก็มีสองใบนะครับเขาไม่ใส่ลีฟนะครับใส่เรือยางมาแทนครับทุกคนในส่วนของเรือยางเนี่ยเมื่อแปะกับโปเกมอนน้ำไปแล้วนะครับจะลดค่า retreat ลงหนึ่งครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราแปะกับกบนะครับก็จะเป็นการ retreat ฟรีถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าแปะในส่วนของตัวซุยคูนนะครับทุกคนก็จะเหลือค่า retreat หนึ่งแทนครับทุกคนแต่ผมก็มองว่าน่าจะใช้แบบแปะในส่วนของกบมากกว่านะครับเราก็จะได้สามารถแปะหนึ่งจี้ที่ตัวซุยคูนไปนะครับแต่จะมีข้อเสียนะครับในการใช้เรือยางเนาะเพราะว่า giratina ของเรานะครับถึงแปะเรือยางไปก็ไม่สามารถลดค่า retreat ได้ถ้าเขาขึ้นตัวแรกผมก็บอกเลยว่าอาจจะเล่นค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับทุกคนอาจจะต้องเล่นแบบเอารับ damage เลยครับเพื่อนๆและเขานะครับก็ได้เอากุดมาออกไปหนึ่งใบนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ red card มาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับมีทั้ง red card ทั้งมามาตัดไม้ตัดมือแบบสุดๆเลยครับเพื่อนๆอันดับที่หกนะครับ deck booster อี วี ครับทุกคนเขาได้ใส่แบ็กบี้มาสองใบเป็นทับหน้านะครับทุกคนแล้วก็ได้มี อี วี นะ อี เอ็กซ์ มาสองใบแล้ว อี วี ธรรมดาสองใบเป็นแบบแปะหนึ่งจี้ตีไปได้เสิร์ฟโปเกมอนหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือนะครับทุกคนเขาได้ใส่ booster อี เอ็กซ์ สอง แล้วก็ booster ธรรมดาสองเลยนะครับเขาได้ใส่โปเกมอนเสิร์ฟ basic สองนะ Professor Research จั่วสองนะครับ อี วี Black สองนะครับแล้วก็เลสนะครับบวกพลังมติ เอ็กซ์ นะครับบวกยี่สิบไปนะครับสองใบครับทุกคนผมมองว่าหลักๆเนี่ยแปดใบเนี้เป็นสามัญของ deck นี้เลยนะครับเขาจะใส่มาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือนะแล้วก็มีซามิน่าหนึ่งใบนะครับมาสับตัวหลังนะครับให้ตัวหน้าตีนะครับผมผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า booster เรานะครับ damage ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าเราซาบิน่ามาอาจติด อี วี Black ไปสักใบนะครับ damage ก็บวกเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับทุกคน deck นี้นะครับจะเก่งมากๆถ้าเราเล่นคนที่สองครับเพื่อนๆเรานะครับจะเอาแม็กบี้ยืนหน้านะครับผมแล้วก็แปะจี้ที่อีวีตัวหนึ่งไว้ข้างหลังใช่ไหมครับเอาแม็กบี้ตีไปนะครับแปะจี้อีวีนะครับกลายเป็นสองจี้นะครับผมเมื่อเข้า turn สองของเรานะ retreat แม็กบี้ลงมานะครับเอาตัว อี วี นั้นขึ้นไป อี โว เป็นบูสเตอร์ อี เอ็กซ์ ครับทุกคนแล้วก็แปะเพิ่มอีกจี้หนึ่งนะครับตีไปหนึ่งร้อยสามสิบผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นนกเหลืองนะครับเราเอา booster ตัวธรรมดาขึ้นไปลุยเลยก็ได้ครับทุกคนหรือว่าเราจะแปะจี้ในสอง อี วี นะครับทั้งสองตัวที่อยู่แผงหลังของเราอ่ะให้ได้ตัวละสี่จี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆเราค่อย อี โว ในส่วน booster ธรรมดาแล้ว booster อี เอ็กซ์ ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อขึ้นไปลุยศัตรูพร้อมๆกันเลยก็ได้เหมือนกันครับทุกคนมาเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายสไตล์เลยนะครับ deck นี้แต่ผมก็มองว่า deck นี้มันเก่งมากๆจริงครับเพื่อนๆอันดับที่สี่นะครับ deck เอฟี่นิมเฟียครับอันดับที่สี่กับอันดับที่สองนะครับ list deck คล้ายๆกันอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับผมเขาได้ใส่นะ อี วี นะครับเป็น อี เอ็กซ์ มาสองใบนะครับทุกคนแล้ว อี วี ธรรมดามาสองใบเป็นแบบแปด หนึ่ง จี้ตีไปได้ search โปเกมอนหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือนะครับผมเขาได้ใส่นะครับนิมเฟีย อี เอ็กซ์ มาสองใบนะครับเอฟี่ อี เอ็กซ์ มาสองใบครับทุกคนและได้ใส่เอฟี่ธรรมดามาหนึ่งใบนะครับแล้วก็นิมเฟียธรรมดามาหนึ่งใบครับเพื่อนๆเขาได้ใส่นะครับโปเกมอน search บีสองบริเซอร์ research จวดสองนะครับผมหลักๆสี่ใบนี้จะเป็นสามัญของ deck นี้นะครับเขาเรียกใส่ red card มาหนึ่งใบคู่กับมาอีกหนึ่งใบนะเพื่อตัดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนและเขานะครับได้ใส่ อี วี Back มาสองใบครับทุกคนจะบวกนะครับสิบ damage ให้แก่ร่างหน้าของ อี วี นะครับก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเลือกคิวยี่สิบนะครับให้แก่ร่างหน้าของ อี วี ทั้งสนามเลยก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนและเขานะครับก็มีแจ้งเคสหนึ่งใบผมถือว่าตอบโจทย์นะจะแปะให้กับเอฟี่จะแปะให้กับนิมเฟียยังไงก็ได้ครับเพื่อนๆมีสลัดมาอีกหนึ่งใบนะเพราะว่า damage ของเราไม่ได้เยอะมากเมื่อเขาบาดเจ็บเขาอาจจะถอยไปนะครับตาหน้าเราค่อยสลัดดึงมาฆ่าง่ายๆก็ได้ครับทุกคนผมก็มองว่ายังไง deck นี้ก็เก่งครับเล่นได้เรื่อยๆนะเพราะว่ามีการเร่งจั่วทุกคนเร่งจั่วแล้วก็สามารถตีฮิวได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวนิมเฟียธรรมดานะครับที่แบบว่าถ้าตัวด้านหลังของเราอ่ะเป็นร่างพัฒนาของตัว อี วี หมดแล้วนะครับทุกคนบวก Attack เพิ่มขึ้นนะครับอีกตัวละสามสิบถ้ามีสามตัวเป็นเก้าสิบ เก้าสิบ บวก damage พื้นฐานอีกสี่สิบกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะครับเพื่อนถือว่าเยอะมากๆแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็น deck แบบว่าลูเกียโฮโอนะครับดองจี้นะครับเราก็มีเอฟี่ธรรมดาใช่ไหมครับทุกคนขึ้นไปแปะหนึ่งจี้ตีไปแล้ว damage จะเท่ากับตัวจี้ของฝ่ายตรงข้ามคูณกับยี่สิบนะครับถือว่าแรงมากๆเลยครับเพื่อนๆอันดับที่สองนะครับโปเกมอนเหมือนกันหมดเลยครับทุกคนแต่ในส่วนของ item supporter จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเขาได้ใส่โปเกมอน service สองเป็น research จุดสองนะครับมาเป็นสามัญนะครับทุกคนเขามีนะครับหนึ่งซาบิน่าหนึ่งไซรัสครับทุกคนแล้วก็ได้ใส่มามาแค่ใบเดียวมาตัดไม้ตัดมือนะครับแล้วก็ได้เพิ่มในส่วนของตัวกุดมามาหนึ่งใบนะครับผม เขามี Giant Cave เหมือนกันนะครับทุกคนส่วน อี วี Back นะครับจาก สอง ลดลงเหลือ หนึ่ง นะครับเขามาเพิ่มซาบีนาแทนครับเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ความถนัดนะครับบางทีเขากังวลเมื่อตีไปจะตัวเองจะบาดเจ็บอาจจะถูก one hit ได้ง่ายๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะกุดไม้ส่วนของตัว Rocky Helmet หรือ Poison Blast ก็ได้นะครับผมอาจจะดึงไซรัสขึ้นมาฆ่าง่ายๆ แต่ตอนหลังฝั่งเขาอาจจะเอาตัวใหญ่มายืนมีตัวเด็กอยู่ข้างหลัง แล้วก็ซาบีนาเก็บงานก็ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆ อันดับที่ สาม กับอันดับที่ หนึ่ง นะครับ list deck คล้ายๆกันมาอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับทุกคนเขาได้ใส่กีน่ามาสอง ดาร์กไลมาสองนะครับผมเขาได้ใส่ไปบอลเสิร์ฟอีกสองไปเซอร์รีเสิร์ชจั่วสองนะครับคนนี้นะครับหลักๆนะครับเขาจะสามารถเล่นเกมเร็วได้ครับทุกคนเพราะเขานะครับมีดอนสองใบครับเพื่อนๆหลักๆนะครับเขาจะตั้งดาร์กไลไว้ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีกีน่าไว้อยู่ข้างหลังครับเพื่อนๆถ้าเขานะครับผมใน turn แรกเนี่ยสามารถแปะจี้ดาร์กไลไปหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ ability กีน่านะครับเพิ่มจี้ให้แก่ตัวเองไปใช่ไหมครับทุกคนพอเข้า turn ที่สองของเรามานะครับเราจะแปะจี้มืดนะครับที่ดาร์กไลอีกหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ดอนดึงจี้จากตัวกีน่ามาให้ดาร์กไลแล้วก็ตีไปเลยครับทุกคนจะเน้นการเล่นเกมเร็วเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดอนไม่ขึ้นก็ไม่ต้องเล่นเกมเร็วครับเล่นแบบสไตล์ตามปกติก็ได้นะครับเพราะเขาก็ได้ใส่เลสนะครับมาหนึ่งใบมาปิดงานนะครับมีไซรัสหนึ่งซาบีน่าสองเลยนะครับผมหลักๆซาบีน่าสองนะครับจะมาถ่วงเวลาก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าจะมาปิดงานแต่ผมมองว่าเอามาถ่วงเวลาเป็นหลักเลยนะครับส่วนไซรัสเนี่ยที่ใส่มาหนึ่งใบปิดงานก็ได้ครับเพื่อนๆ เขาได้ใส่นะครับในส่วนของตัวมามาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือของฝ่ายตรงข้ามนะครับมีกุดมาอีกหนึ่งใบนะครับมาทำลายมัมทูของฝ่ายตรงข้ามให้เราทะลวงได้ง่ายๆก็ได้ครับทุกคนมีคุณจอยมาหนึ่งใบนะถ้ามีกีน่าก็ต้องมีคุณจอยอยู่แล้วครับผมแล้วเขาได้ใส่ Rocky Helmet มาสองนะครับ Giant Cave มาหนึ่งนะครับ Rocky Helmet สองก็ไว้ล็อกไลน์นะครับส่วน Giant Cave นะตัวไหนจะขึ้นไปตีก็แปะ Giant Cave ไว้ฝ่ายตรงข้ามจะได้ไม่สามารถสวนเราได้ครับเพื่อนๆ อันดับที่หนึ่งนะครับ deck กีน่ากับดาร์กไลครับทุกคน deck นี้นะครับเขาไม่ใส่ดอนนะครับทุกคนเขาเล่นแบบสไตล์ตามปกตินะครับก็คือใส่โปเกมอนเสิร์ฟอีสองไปเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับมีเลสหนึ่งใบซามิน่าหนึ่งใบไซรัสหนึ่งใบนะครับคุณจอยหนึ่งใบช่วย heal มีลิฟหนึ่งใบเผื่อถอยนะครับผมแล้วก็มี heal potion อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ Rocky Helmet ใส่สองไว้ล็อกไลน์มี Giant Cape เผื่อๆไว้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตัดมือเขาเลือกเป็นมากับซิลเวอร์ครับทุกคนบางคนอาจจะเลือกเป็นแบบว่า red card กับ silver ก็ได้นะครับเพื่อทำ combo กันแต่คนนี้เขาอาจจะเลือกแบบว่าขอตัดสองรอบแล้วตัดเป็นมาหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าตอนไหนนะครับแบบว่าไม่ไว้ใจนะครับจะขึ้นไปปิดงานแล้วอาจจะซิลเวอร์ก็ได้ครับทุกคนเอาแบบว่าซาบิน่าหรือสลัดของเขานะครับออกไปก็ได้ครับเพื่อนๆแล้วก็มีกุดมามาหนึ่งใบนะทำลายวันทูของฝ่ายตรงข้ามนะครับเวลาเราตีเข้าไปนะตัวของเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับทุกคนหรือว่าในกรณีที่เขาแปะในส่วนแจ้งเคฟไว้นะครับถ้าเราถล่มเขาไม่ได้ก็กุดมาทิ้งซะเราจะได้ถล่มเขาได้ครับทุกคน โอเคครับเพื่อนๆในส่วนของ List Deck อันดับที่ หนึ่งถึงแปด ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับผม ผมก็มองว่าในส่วนของตัว Rampardos กับ Silvally นะครับก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะยังเก่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ตัวกีน่ากับดาร์กไลปัจจุบันก็เป็น tier A แล้วนะครับทุกคนอาจจะไม่ถึง tier S นะเขายกให้ deck นะครับในส่วนของตัวซุยคูนกับตัวเก็กโคกะเป็น tier S ครับทุกคน แต่จริงผมก็มองว่ากีน่ากับดาร์กไลปัจจุบันเป็น tier S ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันก็เก่งจริงครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนคนไหนกำลังไต่ rank เพื่อขึ้น Master อยู่นะครับผมก็ขอให้การ์ดขึ้นดีๆนะครับเป็นแรงใจให้ทุกคนนะครับผมส่วนผมตอนนี้ก็อยู่Ultra Ball สามนะครับกำลังพยายามขึ้น Master Ball อยู่ครับทุกคนยังไงก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย